พี่เพ็ญอะเป็นคนที่ ปอดไม่ดีตัดมดลูกสองข้างเป็นไมเกรนมายี่สิบกว่าปีเปิดใจกินสมุนไพรทุกคนเพราะหมอนีแนะนำผมก็กิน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  เฮ้ยทุกคนเขาก็อาการไอลดแทบจะไม่มีเลยนะคะอ่าแล้วก็ร่างกายที่ซูบผอมดำคล้ำก็เริ่มกลับมาดีขึ้นนะคะกลับมาดีขึ้นกลับมาแบบผิวพรรณดีขึ้นอาการดีขึ้นหน้าตาผิวพรรณโอ้ยผุดผ่องขึ้นพี่เพ็ญน่ะก็พยายามอยากให้สามีกินด้วยแต่สามีไม่กินสามีไม่ยอมกินสามีไม่เชื่อเพราะสามีกลัว กลัวเพราะอะไรเพราะสามีเป็นมะค่ะทุกคนสามีของพี่เพ็ญนะคะเป็นมะตับนะคะเป็นมะตับเป็นไวรัส บี ไวรัส ซี เป็นเบาหวานสูงถึงห้าร้อยเป็นความดัน โอ้โหทุกคนรักษาที่โรงพยาบาลหมดเงินไปเป็นหลายล้านบาทค่ะ นะคะพี่เพ็ญถึงแบบ บอกกับสามีว่าเธอรักษามาหมดตั้งหลายล้านแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นก็ยังแบบจะต้องนะภาวะของโรคม้าก็ยังไม่ได้แบบดีขึ้นเลย เธอลองหาตัวช่วยเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยฉันกินตัวนี้อยู่ฉันอยากให้เธอกินแต่สามีก็ไม่กล้ากิน จนจนในที่สุดคุณย่าก็คือคุณแม่ของสามีพี่เพ็ญนะคะคือคุณย่าอยู่ๆคุณย่าก็มีอาการป่วยทรุดหนักนะคะเข้าโรงพยาบาลโรคตับโรคไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวบวมฉี่เป็นสีเกือบจะเป็นเลือดอะค่ะฉี่เป็นสีเข้ม เพราะว่าด้วยวัยเก้าสิบกว่านะคะทีนี้ท่านก็ คนก็รีบพาท่านส่งหาหมอเพราะว่าอยู่ๆอาการท่านท่านทรุดหนักไปตรวจปรากฏว่าตับไตอะไรของท่านไม่ดีแล้วก็ ท่านฉี่เป็นเลือดน่าจะแบบอาการรวมภายในทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าด้วยอายุของคุณยายอ่ะ เก้าสิบกว่า อวัยวะของคุณยายก็เสื่อมไปตามสภาพ คุณหมอก็ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านแต่ญาติพี่น้องของพี่เพ็ญเห็นว่าอาการย่าไม่ไหวแล้วแล้วต้องกลับมาอยู่บ้านแล้วหมอก็เหมือนกับแบบว่าเออน่าจะอยู่ได้ไม่นานลูกๆหลานๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นพี่เพ็ญแข็งแรงเห็นพี่เพ็ญดีจากพี่เพ็ญผอมดำแห้งเอ่อพี่เพ็ญเขาเป็นอันนี้เนาะหลายโรคเนาะทุกคนไหนจะปอดไหนจะมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เกินเห็นไหมหมอบอกว่าน่าจะอยู่ไม่เกินสองปีนะคะแต่ญาติพี่น้องอ่ะเห็นพี่เพ็ญอ่ะดีแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่เพ็ญก็เลยตัดสินใจให้ คุณย่าได้ทานทุกคนจากคุณย่าที่เดินไม่ได้จากคุณย่าที่เออแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ผ่านไปแล้วนะคะสองปีคุณย่าเดินป๋อพูดป๋อเลยค่ะทุกคนทำให้หลานสาวที่เป็นพยาบาลหรือลูกของพี่เพ็ญเนี่ยอึ้ง อึ้งมาก อึ้งในสิ่งที่ย่าได้รับ ถึงขั้นไปบอกพ่อเลยพ่อพ่อต้องกินแบบแม่และย่าแล้วแหละเพราะว่าคุณพ่อก็รักษาแบบแบบปัจจุบันมานานแล้วอ่ะก็ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะยังคงต้องไปโรงพยาบาลยังต้องต้องรับยาเปลี่ยนยาอยู่นั่นแหละก็ไม่มีอะไรดีขึ้นพอเปิดใจแล้วประกาศเลยนะญาติพี่น้องทุกคน ใครอยากกินสมุนไพรตัวนี้มาบอกหนูเลยหนูจะซื้อให้กินฟรีทุกคนนี่ทุกคนด้วยความที่พ่อเขาก็แบบฮึดไงลูกอนุญาตให้กิน แล้วแม่เขาอ่ะก็ดีแม่ของพ่อเนาะคุณย่าก็ดีเมียก็สวยขึ้นสวยวันสวยคืน พ่อกินค่ะทีนี้ พ่อกินค่ะทุกคนกินเลยกินอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงกินยาหมอนะไม่ได้งดยาหมอเลยแล้วพ่อค่ะก็กินกินตามแม่สั่งไม่ใช่กินตามหมอสั่งนะคะ กินกินไปกินไปกินไปทุกคนฟังนะคะปรากฏว่า สามีของพี่เพนเพิ่งไปตรวจค่าเลือดค่าตับค่ามะ ล่าสุด ทุกคน ค่าทุกอย่างเป็นปกติ ไม่เท่านั้น จึงส่งตัวไป เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อความแน่ใจมันเกิดอะไรขึ้น จึงส่งตัวเพราะว่าเขาทำทั้งสองอย่างนะคะใช้ยาหมอเหมือนเดิมที่เคยใช้มาอยู่โดยตลอดกับสอง กินสมุนไพรตามเมียสั่ง ปรากฏว่า ทุกคน หมอส่งตัวไป เอ็ม อาร์ ไอ เลยค่ะ หมอแผนก เอ็ม อาร์ ไอ ระบุผลมาใน paper ว่า คุณพ่อ ไม่มีเชื้อมะแล้ว หมอออก paper เลย หมอแผนก เอ็ม อาร์ ไอ ออก paper เลยว่าไม่เหลือเชื้อมะแล้วค่าตับค่าเลือดดีหมดปกติทุกอย่าง นี่คือรางวัลชีวิต